นิพนธ์โจโจ้ นะ อีเอ เอเอชื่ออะไรวะ เออยูซ่าเอแล้วก็อันนี้สแตมคนเดิมเพิ่มเติมแม่งไม่มองกล้องเหมือนเดิมอีห่า ให้ตายสิอีห่าไม่ให้ให้นายเห็นพระพา ก็ขออภัยที่ไม่สุภาพนะคะวันนี้เดี๋ยวพวกเราจะไปลงพื้นที่กัน ไปไหนอ่ะ
แล้วก็
อ่าดอนหอยหลอดไปดอนหอยหลอดอันนี้อันนี้ความเห็นตรงกันนะการพนันไม่เกิดขึ้น แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือก็จะมาสวนหลังเซ็นทรัลพระรามสองใช่ไหมอีสแตม อี ไหนอ้างกินอยู่ไม่กินมันก็ไม่สนใจ ก็สแตมแม่งกระแดะมากมันทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงไปลงพื้นที่ก่อนแล้วหลังสวน ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้โจโจ้พาไปใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าถ้าไม่เจอมันจะเกิดอะไรขึ้นวะโจโจ้
ก็ทิ้งทิ้งคนบอกไว้ที่นู่นแหละ
ใช่เพราะอีตัวเริ่ม
ทิ้งสแตมป์ใช่ไหม
ตัวเริ่มต้นนี่คือ อี เอ เลยถ้าสมมติว่าไปแล้วไม่เจออะไรเลยนี่ก็ไอเอแม่งจะโดนทิ้งไว้กลางทาง
ที่บอก
หรืออาจจะข้างทางก็แล้วแต่สถานการณ์ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่หลีไปก่อนนะ สวัสดีค่ะกฤษดาบูชาสวัสดีเจหลีสวัสดีนี่ชาวชาวคณะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไป test ถ้าไงมาดูไม่ทันก็ดู replay เอานะ ไปไหนไปไหนนี้ไปสองที่ไปเซ็นทรัลพระรามสองกับไอเนี่ยดอนหอยหลอด ถ้าไปแล้วไม่เจออะไร อี เอ โดนทิ้ง ทิ้งลงน้ำด้วยโอเคบ๊ายบาย
เสียสละเสียสละให้ใครรู้แล้ว